โอ้โห
อ่า
กลับมาในช่วงสุดท้ายอุ้ยมาแล้วเพลงมาแล้วอะ
ย้ำนะฮะนี่ไม่ใช่ทีทูวันนะครับอาจจะคล้ายคลึงอยู่เหมือนกัน
ใช่
นี่ไง
นี่กวิน
ป๊อปปี้
โอ้ป๊อปปี้เป็นคนแก่วะ ป๊อปปี้ไม่แม่ป๊อปปี้ เอาป๊อปปี้
ทำท่าก่อน
แม่ป๊อปปี้
น้ำละอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่สอน
อะไร
เมื่อกี้สะบัดแบบอ้ออะไรเมื่อกี้คืออะไร
ถ่ายรูปสกู๊ปวันแม่หน่อยเลยสกู๊ปวันแม่นะจ๊ะ
เมื่อกี้คืออะไร
นี่
อะไรนะ
ทีทูวันมาแล้วเอาขาเกี่ยวกัน
มันมาสู้
เออ
อีบ้า
ไม่ไหน Timethai มาแล้ว
อ่ะ
ครับ
เพลงก็มีพร้อมสอนหน่อยเฮียกับเจ้ขอสเต็ปเป๊ะ
อ่า
สอน
มีอะไรอีกไหมที่ลืมบอก5
ยากว่ะ
เดี๋ยวรอเพลงก่อน 5เพลงมา
อ่ะ เพลงเลย
5 4
ยิงชุบ
เพลงมีอ่ะ
ชุบ จะมีไหม
ไม่ <laughs> Timethai ยังเต้นไม่ได้เลยอะ
ทำไมเราเริ่มไปฮะ
เพลงไม่สามัคคีกับเราอ่ะพี่สไตล์ไปก่อน
นี่ห้า
อ่ะ
พอได้ป่ะ
เราเหมือนพวกเป่าหมอแคนนี่ป่ะ ต้องหน่อยเป่าหมอแคนนี่ป่ะเฮ้ย เนี่ยเราว่าไปอยู่สบายที
นั่งเถอะนั่งเถอะนั่งเถอะ
สบายทีดีกว่า
โอเคอยู่
ครับ
โอ้นะ
แต่น้องเขานี่สเต็ปเป๊ะมากนะคะเหมือนกันกับช่วงนี้หน้าเราต้องเป๊ะมากเลยค่ะ
ใช่ ต้องมี step นะฮะ
ใช่ครับ
ต้องมีสเต็ป
กับการที่คุณต้องเจอแดด
เพราะช่วงนี้สนับสนุนโดยอิคุยกกระชับหน้าสวยใสท้าแดดนั่นเองนะ
ฮะ อ่า
ถูกต้อง
คะใครที่อยากจะมีหน้าสวยใสไร้ริ้วรอยไฝฝ้าราคีอะไรก็ตามแต่
ครับ
ปกป้องเอาไว้เรามี SPF 50 ค่ะป้องกันแสงแดดแสง UV ที่มันจะมาทำร้ายผิวเราได้ทาซ้ำได้ทั้งวันเลยนะคะแล้วก็ปกติเนี่ยทั้งเซ็ตที่วางเรียงรายนะคะเหยียบหมื่น
10,000 แต่พิเศษในรายการเรานะฮะ 2,800 บาทนะครับโทรเลยเพียง 20 สายเท่านั้นนะฮะที่ 1577 นะฮะหรือว่า 02 5 305 9699 นะฮะค่าจัดส่งฟรีนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ ฟรีจัดส่งทั่วประเทศเลยนะจ๊ะ
ถูกต้องนะฮะเรามาต่อเนื่องถึงคำถามถามอีกรอบสุดท้ายแล้ว
ครับ
Timethai นะฮะสนิทกับศิลปินคนไหนมากที่สุด
โอ้เมื่อกี้ก็
สองคำตอบมา
พูดชื่อเข้ามามากมายหลายสิ่งอ
อือหือ
เสื้อ
ยู่
ไม่ใช่รูปของ Timethai พร้อมลายเซ็นรออยู่
ใช่ค่ะคราวนี้กลับมาคุยแคะแกะเกาเรื่องส่วนตัว
ครับผม
Timethai บ้างเมื่อกี้รู้
ครับ
ฮะ
แล้วว่าอยู่ม.5 เซนต์คาเบียโน่นนี่นั่นแต่เชื่อไหมว่าเจอ Timethai มานานแล้วยังไม่เคยเห็นใส่ชุดนักเรียนมาทำงาน
เออ
อะเย้ย
เลยอะอยากเห็นยูนิฟอร์มมาแต่งตัวยังไงไปเรียนใส่อย่างนี้หรือเปล่า
<laughs> อยากอยู่ฮะ
ฮะ
กางเกงสีดำไหมกางเกงดำไหม
กางเกงน้ำเงินฮะ
เซนต์คาเบียน้ำเงินใช
น้ำเงินใช่ไหม่
ใช่
มีรูป
อยากเห็นน่ะ
โอ้ยเลขาตายเถอะ
เป็นอะไรเป็นเลขานุการ
เป็นเลขา ตายดีไม่เป็นเสมียนนะเนี่ย เป็นเลขาจ้า
อะไรเล่าให้ฟังหน่อยนี่คือเป็นหน้าห้องเลยเหรอ
ตำแหน่งทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
ไม่ทำอะไรเลย
เอ้า
เลขาอะไรเลขาอะไร
คือห้องผมเนี่ยจะจัดคนที่แบบไม่ตรง <laughs> ไม่ตรงกันนั่นที่สุดแล้วอ่ะ
ไม่ตรงกับหน้าที่เหรอตำแหน่ง
คือแบบ เพื่อนผมนี่แบบเกรียนๆอ่ะเป็นรองอ่ะ <laughs> รองประธาน
อ๋อพี่รู้แล้วล่ะ
แล้วก็ผมแบบ
เขาเอาเด็กเฮี้ยวมาทำให้รับตำแหน่งนะแปลว่า Timethai ต้องเฮี้ยวอ่ะ
เออคือแบบ เลขาไม่เคยขีดไม่เคยจดไม่เคยอะไรเลยอ่ะ
เหรอ
เลขาไม่เคยเข้าห้องเลยอ่ะ
ผมจะมีเลขาเงาอีกคนนึง
โอ้ใจมีเลขาเงาด้วย
เลขาเงาตายนะนี่นึกว่าอยู่สภานะเนี่ยมีเลขาเงาด้วยอ่ะ
ตาย
ใช่
สรุปว่าเรามีแค่ตำแหน่งแต่หน้าที่ไม่ได้ทำเลย
ใช่คือมีคนเขาเป็นเลขาแบบหลายปีแล้วแล้วปีเนี้ยเขาจะแกล้งผมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเฮ้ยนี่
อ๋อเหรอ
นาย Timethai คนไหนเนี่ย
รูปห้องสอบข้างหน้า
นี่
อ๋อเหรอ
นี่ห้องสอบ
สอบอยู่เหรอดูเครียดเนาะ
เดี๋ยว
นางดูเรียนเครียดเนาะโรงเรียน
ก่อนอื่นพี่ถามก่อน
ใช่ใช่ดู
เนี้ย
เลขาเนี่ยตำแหน่งเนี่ยภูมิใจไหมเนี่ยที่ได้มาเนี่ยภูมิใจไหม
ผมอายมากเลย คือแบบเพื่อนแบบแกล้งเลือกผมไง
แล้วคนไหน
คือไม่ได้
Timethai รูปเนี้ย
ข้างนาฬิกาสีฟ้าข้างหน้านะฮะ
โอ้โห
โอ
ดูเครียดเนอะสอบวิชาอะไรจ๊ะเนี่ย
ใช่ผมเครียดมากแบบสอบหลายวิชาสอบรวม
ดู
ในห้องมีกี่
ทุก
สบาย
คนอ่ะ
คนเครียดมากครับทุกคนแบบกำลังซีเรียสกันอยู่ซีเรียสกันอยู่
ดูเครียดก็ว่าอยู่นะคะ
กลัว
มีกี่คนเพื่อนร่วมห้อง
มี40กว่าคนครับแต่ว่าย้ายครึ่งข้างบนมีครึ่งล่างอีกครับ
เหรอ มีครึ่งล่างข้างบน
มีเครื่องบนขึ้นละ
มีครึ่งบกครึ่งน้ำ
แบบครึ่ง
นักเรียนหรือ
อย่างนี้ป่ะ
แบบห้องบน20ห้องล่าง20 อะไรเงี้ย
ปลาหมึกเนี่ย แล้วนี่อาจารย์หนูเหรอ ทำไมเพื่อนหน้าแก่เงี้ย
<laughs>
บ้า
นี่
นะเดี๋ยวถามก่อน
นานาญาติญาติ
เหรอถามหน่อยว่าเรียนสายอะไรครับแผนกอะไรเอ่ย
มา
สิ่งคำนวณครับ
สีคำนวณ
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
แล้วจบ 6แล้วจะไปต่ออะไรอะคิดไว้หรือยังนี่ทำอะไรเดี๋ยว
จบไป คิดยัง
ก็
ก่อนทำอะไรเนี่ย
ตรงลงถามอะไรกันแน่เนี่ยงง
นี่
เอาอย่างเดียวสิ
ไปตามรูปก่อนสิแก
ตามรูปอ๋อตามรูป
นี่ไปทำอะไรลูก
ครับนี่ก็เป็นจิตอาสางานของโรงเรียนฮะ
อ๋อ
อ๋อ พอได้ขอเงินมา
พี่เสิร์ชก็ทำนะตอนเรียนเนี่ยของน้องก็เป็นจิตอาสาพี่เสิร์ชเป็นจิตเภท
ใช่
ใช่นะฮะแล้วก็
เป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง
เปิดขันใช่ไหมฮะวาง
คือ
จ้า
ได้ข่าวว่ามีคนเห็นพอไปจิตอาสาเสร็จปุ๊บพอเลิกงานก็แบ่งเงินกันแล้วก็ไปกิน
ขันเอา
บ้าเหรอ
ข้าวต้มกันใช่ไหม
ใช่
เอาเงินไปช่วยอะไรลูกอันนี้เงินไปช่วยอะไรคะ
เอ้ยไม่ใช่ ไปช่วยโครงการสักอย่างฮะ
นั่นแหละ
เพื่อนเขาเขียนเพื่อนเขาเขียน
ทำหลายโครงการ
ไม่ได้นะไม่นี่ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ข้อมูลไม่ได้เลย นะฮะขอบคุณมากเลย
อ้าวจบแล้วจะไปอยู่ยังไงเข้าอะไรที่ไหนเตรียมแผนไว้หรือยัง
มีแผนยัง
ก็ต้องรอดูครับแบบต้องรอแบบดูหลายๆอย่างด้วยว่าจะเรียนไปทางไหน
เรามีแบบว่า
ดูว่าจะจบไหม
คือผมเนี่ย <laughs> นั่นสิเอา
โอ้ยแกเอาชื่อเพลงน้องมาถามเราได้ไงเนี่ยจบไหม
ว่าจะผ่านม.5 หรือเปล่า
โว้ยจริงเหรอ
เอ้ย
มีตัวไหนที่ลืม drop ไหม มีตัวไหนที่ลืม drop ไหมเหมือนชื่อเพลง
เข้าเพลงก่อน
ยังไม่รู้ยังไม่แน่ใจ ไม่ลืม drop ไปเลยไม่
นอกเหนือจากการเป็นนักร้องเนี่ยเราเคยมีไหม
ครับ
ได้คำตอบอะไรจากน้องบ้างเนี่ย
ว่าความคิดเนี่ย อาชีพในฝันอยากเป็นอะไร
คือผมแบบอยากเรียนจิตวิทยาฮะ
อ๋อเหรอ
รักษาพี่เสิร์ชเหรอ ใครบอกโกหกได้ยินแว่วๆ
โกหก
โกหก
อย่าเป็นเลขาเจจบไปแหมอิงจากตอนเรียนไง
อยากต่อสายอาชีพ
ฮะ
ไปเขียน
อยากงานทำงาน เชิญประชุมค่ะ
นี่อาชีพพี่เสิร์ชเลยนะจ๊ะ
อ้าวเขามีแต่
แทงเท่าไหร่แทงเท่าไหร่คู่ไหนเอากี่
ส่วนใหญ่เขาบาง
ไอ้บ้า
เอ้ย
รับหมด
ฉันจับชนจับชนอะไรอ๋อชนกันเลยกินน้ำ
รู้ดี
โว้ย
รู้ดี
คุยกับน้องหน่อย
รู้สับด้วยรู้สับสับเยอะ
คุยกับน้องหน่อย
สนใจน้องหน่อย
สนใจน้องหน่อยอ่ะสรุปอาชีพในฝันคืออยากเรียนจิตวิทยาเหรอคะ
แล้วก็สรุปว่า อยากเป็นอะไรอ่ะ
ใช่ฮะ
ทำไม
แบบผมแบบชอบคือผมชอบหลอกคนอะไรอย่างเงี้ยฮะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ผมชอบดูแบบด
หลอก เหมือน
ดูพฤ
ู
ชอบแกล้ง
ติกรรม
ใช่ดูพฤติกรรมคนก็แบบดูสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ เป็นคนชอบวิเคราะห์
แล้วอย่างพวกพฤติกรรมสัตว์ชอบดูไหม พฤติกรรมสัตว์ชอบดูไหม
นางฟ้าเหอะนางฟ้า
โอ้โห
น้องยังทนไม่ได้อ่ะอุทานออกมาที่เลย
คุณพระ
ฟ้าผ่าเลยอ่ะเนี่ย แรงตรงนี้
ฟ้าชั้นไหนเนี่ย
ก็น่าจะเป็น
ฟ้าชั้นไหน Timethai อย่าร้ายกับพี่นักสิจ๊ะเสียแรงรักใครเสียแรงปักใจ
อ่ะ
เอาเปล่า
จริง
ก็สรุปว่าน้องอยากเป็นนักจิตวิทยา
เปล่าเปล่าเปล่า ครับ
นะอ่ะก็ตอนนี้ก็ต้องรอคอยต่อไปนะ
พูดถึงนี่บ้างดีกว่าค่ะเมื่อกี้เราเห็นนี่ Timethai เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมากไม่
ครับ
ใช่ครับ
ว่าจะถ่ายรูปตัวเองหรือว่าถ่ายรูปเพื่อนไปอำคนนั้นคนนี้มีไหมมีมุมหล่อของตัวเองไหมว่าเข้ากล้องปุ๊บต้องหันด้านไหน
ครับ มีมุมหน้าต้องทำหน้าครับไม่ใช่เป็นมุม
มีไหมมีไหม
อ๋อเหรอยังไง
มีไหม
ทำเหมือนพิทบูฮะแบบเป็นไม่ใช่หมานะ
ฮะพี่ปู พี่ปูอ๋อนักร้องค่ะ
เป็นศิลปินเป็นศิลปิน แบบยักคิ้วข้างแล้วก็ปากเบี้ยวๆ
ทำไม นี่
อ๋อ
close หน่อย close หน่อยอีกทีอีกที เออถึงว่า
มันเหมือนต้องเอียงปากไปข้างเหรอ
ยิ้มมุมปากข้างหนึ่งแล้วก็คิ้วข้างหนึ่ง
เออแต่ไหนพี่เสิร์ช
อ๋อ
ให้พี่เสิร์ชลองฮะ
ทำดิ
ขวาซ้าย
ปากขวาฮะ ปากขวาคิ้วซ้าย
ปากขวาคิ้วซ้าย
พี่เสิร์ชทำจะเป็นอาเชียน
คนไม่ใช่เป็ดนะ
น้อง
ทำได้เป็นเป็ด
น้อง แบบพิษบูพี่เสิร์ชทำสลังอานเลย
แกบ้างแกบ้างแกบ้าง อาจจะยังไงอ่ะ
จบ
มุมขวามุมขวา
ไหม จบไหมไม่ฉันมีของฉันอย่าเดี๋ยวแกจะเล่นมุกฉันรู้
แล้วมุมแนนอ่ะ เร็วตลอดกับพี่จบไหมล่ะ
จ
จบไหม
บ
อ่ะ
พี่เป็นผมผมไม่ยอมจริงๆ
นั้นเหนื่อย
พี่ยอม ให้วันหนึ่งนะ
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
คือต้องบอกว่าเรื่องราวของโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่ต้องมีอิทธิพลมากโดยเฉพาะวัยรุ่น
แต่พี่เสิร์ชคะขออีกเรื่องหนึ่งข้อนี้ถามไม่ได้เมื่อกี้
ทำไม อะไรอีกอะ
Timethai พูดไว้ในเบรกก่อนๆว่า
ตอบยากอะ
น้องมินเนี่ยถ้ามีเรื่องอะไรให้ไปถาม AB Queen แต่พี่ไปสืบมาว่า Timethai นี่แหละตัวจริงมีคนบอกว่า
โอ้ย
Timethai กับเอพริลอะอะไรยังไงมีรูปคู่กันด้วยยังไง
เย้ย
จริงหรือเปล่า
ทำไมทุกคนชอบโบยมาที่ผมคือมินเขาเริ่มก่อนแท้ๆ
อะไรแล้วเนี่ย
ทำไมทุกคนเขาเชื่อ
มีการโพสต์ข้อความด้วยว่าอย่าคิดมากนะแค่ไม่อยากให้เข้าใจผิดนะน้องชายอะไรยังไงว่ามา
เออว่ะ
อยู่ที่รูปก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะ
อ่ะที่ไหนที่ไหน
นี่คือที่รายการอะไรอ่ะ
ไปทำงานหรือไปส่วนตัว
ไปทำงาน
ส่วนตัวหรือเปล่า2 ต่อ 2หรือเปล่า
ไปทำงาน
อย่ามาเฟกกับพี่นะพี่ไม่ชอบเอาตรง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 
เย้ย ไปทำงานครับผมนี่ไปสวนสัตว์สักอย่าง
ยังไงต่อแล้วไงต่อ ไปดูพี่เสิร์ช
อ๋อเจอพี่แนนไหม
ผมว่าแล้ว
ไงต่อลูกแล้วไงแล้วทำไมหนูต้องโพสต์ข้อความเยอะอย่างน้องมินน่ะ
จริงๆ ใช่เพราะแบบรูปที่แล้วอ่ะเป็นรูปเอพิวครับแล้วมินเข้าไป
ครับ
เออ
เขียนว่าแบบสวยมากอะไรประมาณนี้แหละ
อ๋อ
แล้วผมก็เข้าไปคอมเมนต์ต่อว่าเย้ยอะไรอย่างนี้
เข้าใจแล้ว
แล้วก็ยาวเลย
แสดงว่า
แล้วมินก็บอกว่าพี่เอพิวรักผมมากกว่าพี่อะไรผมก็อ้าวงั้นจัดไปผมไม่ยอมอ่ะจริงๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เอาอย่างนี้ คือตรงๆอาจจะแบบพูดยังแบบไม่ชัดเจน
ค่ะ
มีแบบที่มองๆไหม
ฮะ
มองไว้เหรอ
มองๆไม่มีไหม
เอางั้นเลยเหรอนี่มัน
ก่อน
นี่แค่งานนี่คือทำข่าวต้องจะทำข่าว
อ๋องาน
อ๋อตั้งใจสร้างกระแสว่างานเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงที่สองคนนี้แย่งกันอยู่ก็คือเจ๊แนนนี่แหละ
อ๋อ อ่ะนี่ เรื่องไง จริงๆนะพี่เข้าใจทางว่าบางทีคุณแม่อยู่บ้านคนเดียวเหงาใช่ไหมอยากจะหาเพื่อนแม่อีกคนนึงหาเลยน้องเอ้ยมันเหนียวมากจริงนะเนี่ย
อะไรเหนียว
นี่เจ๊แนนเหนียวมากวันก่อนเขาไปนี่ไงฟาร์มจระเข้บอกไปจระเข้กินไม่ไหวดูเมื่อคืนฟาร์มบอกไม่ไหวหนังมันเหนียวจริง
เคี้ยวไม่ออก
พูดซะเห็นภาพ มันหรือหมากฝรั่ง
ทำไทย
จำไม่ได้จำไม่ได้
ไม่ใช่
นี่แน่
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่แน่ นี่แน่
เปล่าผมพูดตามที่พี่พูดมา
นี่แน่
ผมไม่ได้ว่าอะไรพี่
เอางี้เข้าเรื่องดีกว่าเมื่อกี้นายพูดถึงกระแสใช่ไหมแล้วถา
จ้า
ฮะ
มทีละ step เลยดีกว่าตั้งแต่ซิงเกิลแรกจนถึงซิงเกิลล่าสุดกระแสในเรื่องของ
จ้า เออ
YouTube ก็ดีหรือว่ายอดวิวเยอะไหม
เออ
เพลงแรกก่อนแพ้เพลงแรกก่อน
เพลงแล้วก็13 ล้านแล้วประมาณ
รักกว่านี้ไม่มีอีกละ
โ
ใช่
13 ล้านแล้วนะ
ห 13 ล้าน
ปั๊มมันกระจายเลยโอ้โห
และเพลง2จบไหมล่ะครับจบไหม
ทุกคนมาก จบไหมผมยังไม่ได้เข้าไปดูเลยเขาประมาณ
เกือบ8 ล้านแล้วแฟนเข้าไปดู
อ๋อเหรอ
ใช่ไหม
ล่าสุดใช่ค่ะเกือบจะ8 ล้านวิวแล้วนะ
ครับ
รวมถึงล่าสุดกับอะไรนะ
คะ
มีอะไรอีกไหม
มีอะไรเริ่มตอนนี้614แล้ว ก็ถือว่ากำลังเริ่มต้น614
อีหอยหลอด แกก็ discredit ศิลปิน
โอ้โหย
เช็คให้ถูกหน่อย
เยอะแล้วเป็นแสนแล้วเยอะอยู่
900 กว่าแล้ว
อีนี่หลักสองเท่านั้น
แต่ละ แต่ละคน
แกหลักแสนยังโอเคนี่หลักร้อยทั้งคู่เลยเนี่ย
หลักแสนหลักแสน
หลักแสนแสนแสน
แฟนๆว่าไงมั่งสิ
เขาชอบคำนั้นเขาชอบมาถามบอกว่า
ล้านแล้วจอมบอกล้านแล้วเป็นล้านแล้ว
ล้านแล้วเหรอ ล้านแล้ว
นั่น
2 ล้านใช่ไหม
ไม่รู้เรื่องเลยแฟนคลับเขามาเขาบอก 2 ล้าน
พวก นี้ปั๊มพวกนี้ปั๊ม กลุ่มนี้ปั๊มกลุ่มนี้ปั๊ม
ใช
อ๋อ
่ ยอดวิวยอดไลค์2ล้านกว่าแต่ยอด
ใช้ได้อยู่
dislike 80 ล้าน
ได้ไง
อันนั้น Facebook พี่เสิร์ช Facebook พี่เสิร์ช
อีบ้า
อ่ะต่อ
ไปได้ไง
อะไรต่อ
feedback แฟนเอ้ย feedback แฟนๆลูก
feedback ครับ
ใจเย็นใจเย็น
เย้
ส่วนใหญ่เพลงสุดท้ายเพลงมีอะไรไหมที่ลืมบอกนะครับเขา
ค่ะ
ครับ
ชอบถามว่ามีอะไรไอ้ช่วยนึกดีๆเด้ชอบคำนี้
ฮะอะไรนะ
อะ อะไรวะ
ช่วยนึกดีๆเด้เนี่ยเขาจะมา
ช่วยดีดี
<laughs> ช่วยนึกดีๆเด้
สับไปรุ่น สับไปรุ่นอาจจะไม่ติดตาเราช่วยดีดีเด้
โอ้โห
ช่วยดีดีเด้นี่
โอ้โห
นะ
เอาค้อนทุบหน้าพี่เสิร์ช
ไม่
ต้องให้เร็วด้วยแล้วสื่อสารไปรุ่น
แค่ช่วยเมื่อกี้น้ำลายเรามันช่วย
น้ำลายไม่ใช่น้ำมนต์ เสียเป็นถ้วย
ก็คือแฟนๆชอบเพลงแล้วก็ประโยคฮิตประโยคเด็ด
ช่วยนึกดีๆเดว่าจะตอบยังไงช่วยนึกดีๆเด
เขาบอกว่าเขาที่จริงมันช่วยนึกดีๆสิ
ช่วยนึก ดีๆแนะว่ามีอะไรกับเอพีหรือเปล่า
แต่แบบมันไม่ติดปาก เอ้ยเอาอีกแล้ว บอยไปที่มินบ้างมินเขาอยากตอบ
แล้วกับพลีนะไปนั่งฟงนั่งเฝ้ากันน่ะ
โหกับพี่พีนี่สนิทกันมากแม่นี่ไปตลอด
เอาเหรอ
พี่พีนี่จะเป็นลูกแม่คนใหม่นะ
ตรงพี่หรือแม่กันแน่พี่หรือแม่กันแน่ที่จีบอยู่
หนูสนิทกับพลีหรือกับแม่พลีมากกว่า
คือแม่เขาสนิทกับแม่ผมด้วยไงฮะ
อ๋อ
อ๋อดองกันอยู่
พี่พีนี่แบบติดกับแม่ผมกว่าผมอีกอะ
แต่คุณแม่น้องพลีนเด็กกว่าพี่เสยนะ
ก็พอกันแหละ
เรื่องจริง
อุปกรณ์หล่นเลยพี่
อุปกรณ์หล่นเลย
เรื่องจริงเรื่องจริง
เป็นผมไม่ยอมจริงๆช่วงนี้ต้องเปิดแล้ว
พี่ยอมนะอ่ะสรุปว่า
โอ้สนุกจังเลยอ่ะ
ตลอดทั้งเดือนนี้นะฮะเราจะได้เห็นน้อง
ค่ะ
Timethai ทุกรายการของ You Channel
ยังจะกล้ามาอีกเห
ใช่ครับ
และเห็นว่าจะมีเรื่องราวของ
รอเนี่ย
Meet and Greet ใช่ไหม
ไปไหน
ใช่ครับ
วันที่เท่าไหร่ครับวันที่เท่าไหร่
29 สิงหาคม
ครับผม
ในยูไลฟ์
อ๋อยังอยู่ไลฟ์
ใช่เลย
ไม่คิดจะมารายการเราอีกเหรอ
น้องคงเข็ดแล้วล่ะ
ดูหน้าทำไทยดิ
โอ้ย
มาบ่อยใช่ไหม
มาบ่อย
คิดนึกดีๆคิดนึกดีๆว่าคิวว่างเมื่อไหร่อีกเดือนหน้านึกดีๆว่าจะมาอีกได้เมื่อไหร่
พรุ่งนี้มาอีกได้ไหมอ่ะเบื่ออีตานี่แล้วอ่ะไม่อยากทำงานกับคนแก่คือว่าทำมามันจะดูวัยเดียวกันวัยใสแต่ง
จ้ะ
ใช่ไหมฮะ
ตัวเข้ากันมันดูวีเจดูเข้ากัน
ก็ยังต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นธีมแม่ลูกของเดือนนี้นะครับก็อาจจะมีบางเทปที่เฮียจาราเป็นธีมแม่ลูกไป
ใช่ป่ะ แรงอ่ะนะ
วันนี้พาแม่มาด้วยเหรอ
แรงให้ Timethai ฝากผลงานกับแฟนๆ
เลยไปแล้ว
Gossip Teen News หน่อยดีกว่าเวลาหมดแล้วอ่ะเชิญเลยลูกเชิญลูกอ่ะ
เอาโหเสียดายอ่ะ
ก็ขอฝาก3ซิงเกิลของไทม์นะครับแล้วก็ที่มีอีกละครับจะให้แบบเป็น14
ครับ
ล้านหรือ15 ล้านวิวก็ได้นะฮะหรือจบไหมแล้วก็มีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกครับผมส่วนดาวน์โหลดเพลงนะครับก็ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน
ค่ะ
339077 นะครับหรือว่าติดตามผลงานของไทม์ MV ได้ที่ www.ilovekamikaze.com ได้เลยครับ
หรือที่ You Channel ของเราตลอด 24
ได้ครับ
และที่ขาดไม่ได้คอนเสิร์ต
ชั่วโมงนั่นเอง ยา
ได้
คอนเสิร์ตชื่อว่า
The Fifth Destiny Concert ของ Kamikaze ครับ
วันที่เท่าไหร่ครับวันที่เท่าไหร่นึกดีๆดิ
Yeah.
วันที่ 13 ตุลาคมนี้ฮะ
13 ตุลาคม
ใช่ไปเจอกันได้ครับ แต่ละคนก็แบบจะมีโชว์ของตัวเองนะฮะ
เห็นบอกว่า
แล้วตอนถ่าย MV ที่ผมถ่ายเมื่อวาน
ฮะ
มีเขาเอาเส้นด้ายสีแดงแบบเป็นสื่อตัวแบบเราเป็น
นั่นน่ะดีคืออะไรอ่ะ
ไว้ทุกเจแนนเหรอ
ผมลิขิตที่มาเจอกันอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ ให้ดึงเอาแฟนๆกับมิกาเซ่เข้ามาด้วยกันโยงใยเอาไว้
ใช่ แล้วคืนนิ้วผมซ้นก็ไปเล่นบาสมา
ดีจัง
อ้าวเศร้า
นิ้วก้อยพอดีเลย
อ๋อไหนๆขอดูซิขอดูซินิ้วไหนคะ
โอ้ปวด นี่ก็
อุ้มเพียงหายเร็วๆหายเร็วๆนะ
โอ้โห
แล้วแนนเอาขาหน้ามาจับน้องทำไมเนี่ย
คะ เฮ้ยมือน้องเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะตื่นเต้นอะไรเหรอลูกคะ
ไหน นี่เป็นอะไรแม่ลูก
อะไร
เป็นผมโอ้กะต่อยกันเถอะพี่
ดูไม่ดีใช่ไหม
นี่แหละจิตวิปริตมากนี่จิตอาสานี่จิตวิปริต
ดูไม่ ฮะ ฉันก็รักของฉันเด็กๆหนุ่มมาฉันก็เคี้ยวกรุบกริบ
นี่และขอถามอีกข้อนึงไม่ได้ขอถามข้อนึง
อะไรอีกอะ
อย่างเพลงนี้อะไรนะเพลงนี้นะรักแท้จะตามหาเธอเนี่ย
ใช่
ถามร้องท่อนไหนยาวไหม
ละ
ก็ท่อนหลังท่อนหลังด้วย
คำว่ารักคำเดียวนั่นแหละ คนมันเยอะ32คนจะให้น้องอะไรกันเยอะแยะ
ให้น้องเราทำเตี๋ยอะไรนะร้องคำเดียวรักคำเดียว
ไม่ใช่รักคำเดียวครับจะด้วย
คำว่า จะด้วย เป็นไงล่ะเดี๋ยวนี้มุกเยอะนะจ๊ะทำเป็นเล่นไป
ไปดีกว่า แต่ตอนเนี้ย ห้ามจะต้องทำเลยนะต้องใช้ด้วยกับอิคุนะฮะยก
ซื้อเลย
ใช่เลย
กระชับหน้าสวยใสท้าแดดขอบคุณมาณที่นี้นะจ๊ะ
และพรุ่งนี้เราจะมีเบื้องหลัง MV สาวคนที่
ครับ
Timethai กำลังจะขายขนมจีบนะคะนั่นคือพี่ปานธนพรกับเพลงพรุ่งนี้ไม่มีจริงค่ะเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ
รุ่นแม่เลยทีเดียว แล้วก็ฟุกซีควิตนะฮะจะมา confirm กับเรื่องราวของซิงเกิลใหม่ด้วยว่าจะชัวร์หรือเปล่าที่จะออกเร็วๆนี้
ค่ะ โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณ AIS ชีวิตในแบบคุณ
ครับผมขอบคุณนะฮะสำหรับ Samsung Galaxy Pocket นะฮะใช้ได้ทุกแอปใช้ได้ทุกแกงครับ
อีกขู่ยกกระชับหน้าสวยใสท้าแดดค่ะ
ครับผมกล่องรับสัญญาณทีวีดาวเทียม Sunbox ฮิตคุ้มดีไม่มีรายเดือนนะฮะ1781ครับโทรเลยครับ
แล้วก็ RS Retro ดอกจัน 33 99 นะคะและที่สำคัญเนี่ยขอบคุณเสื้อผ้าพิเศษจาก CCOO ด้วย
แล้วก็เจ๊แนนนะฮะจากกัญญาดาหีบศพนะครับที่เอื้อเฟื้อเสื้อผ้ามาและที่ขาดไม่ได้
หน่อยหลอดอะไร
ขอบคุณน้อง Timethai ด้วยขอบคุณ นะคร
First Class Artist ข
ขอบคุณ
ับ
องเราขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาละฮะก็
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ฮะดูดีไหม
เรารักกันเรารักกัน
น่ารักกันค่ะดูหน้าดูหน้าดูหน้า
ฉวยโอกาสตลอด
อิจฉาอยากจะกอด Timethai จ้า
เราเสีย
เซ
นางอิจฉา
เซ
อ่ะวันนี้เฮียเสิร์ชแล้วก็
จ้า
Timethai รวมถึงอีนี่ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันก็เที่ยงแล้วก็ 3 ทุ่มสวัสดี
แรง อ่ะจ้า
ว้าว
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ